คาถาภาวนาขอโชคลาภ หลวงปู่หงส์ พรหมปัญโญ ภาวนา สามจบ นมัสการพระพุทธเจ้า นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะเมติ ปะจะขะ นะมะพุท ปะจะอะ นะเมติ ปะจะขะ นะมะพุท ปะจะอะ นะเมติ ปะจะขะ นะมะพุท ปะจะอะ